สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า นี่เจ้าวันนี้หญิงหนึ่งปลามาใหม่นี่ค่ะหมายโปรดน้ำมะที่รัก นี่เจ้าหญิงหนึ่งอยากให้ดูบรรยากาศด้วยรอบกันเนาะ วันนี้ได้กลับมาบ้านเจ้า นี่รีบมาเก็บบรรยากาศ หลังจากไปใจซิดใจเสียงแล้วรีบมาเก็บบรรยากาศติมาน้ำมาให้เปื่อนๆได้ดูเลยนะเจ้าเนาะ นี่ค่ะ แต่อยากให้ดูนี่ค่ะสภาพอากาศทางบ้านหญิงหนึ่งเจ้าหมอกควันเยอะขนาดเลย นี่ไม่ใช่หน้าหนาวนะคะนี่ เป็นหมอกควันทั้งนั้นเลยเจ้า ดู โอ้ยอากาศขมุกขมัวขนาดเลย นี่เจ้าเดี๋ยวหญิงหนึ่งจะปามาลุ่นตีหมายน้ำมะนี่ค่ะ นี่เนาะแต่หญิงหนึ่ง จะมาดูก่อนว่าจะลงหมายไหนดี รู้สึกว่าเปิ่นจะแปลงไฟ เปิดปิดไฟตรงนี้แล้วเจ้านี่ น้ำเออขนาดเลยเนาะ แล้วน้ำค่อนข้างใสด้วยเจ้าดิดู นี่ตีหนึ่งลงยกกูเตือ โอ้ น้ำใสเจ้าดู แต่ป่าออกอยู่เนาะฮั่น แต่น้ำใสขนาดเลยเจ้าเดี๋ยวอีกหนึ่งจะไปยกตังหัวโก้งกันก่อนดีกว่าเจ้า โอเคค่ะเดี๋ยวอีกหนึ่งไปเอาจำแป๊บหนึ่งมาอู้เยอะแล้วเนาะไปรุ่นกันเลยค่ะ เจ้า นี่เจ้าหมายนี่อีกหนึ่งจะมาลองตอนนี้เจ้าแต่บ่หัวจะยืนได้ก็เจ้านี่เพราะว่าเป็นถมไม่เนาะ ดินเป็นดินล้วนเจ้านี่ ดูพอป่ามาเนาะแม่นเนาะ ป่านั่นเจ้านี่ น่าจะแม่น <laughs> นี่เจ้าเดี๋ยวอีกหนึ่งจะลองดูก่อนเนาะ โอเคค่ะกางจำแป๊บ เจ้าติดตั้งกล้องเรียบร้อยละ น้ำลึกขนาดเจ้าดู ได้ไหมเอ่ยติดอะไรเนาะ ปาดป่าน้อยปลากระจก ขำด้วยเจ้า เฮ้ยว้ายปูดหูบะเล็กบะเล่น ใจยังเตอะ ตูได้ช็อตเด็ดๆโอดเอฟซีกำเตอะ ตียำก็บ่ค่อยดีเจ้านี่มันสุด แป๊บนึงนะคะ ป่าออกขนาดเจ้าตั้งกลางพุ่นน่ะ โอ้ยปวดเห็นมั้ง นักละเก้าผมหน่อย <laughs> อีกหนึ่งมีที่ยกเจ้านี่ เป็นมาหินเนาะ โคตรมันนี่หน่อยเจ้า อิด ดูปลาอะไรกินปลาน้อยดู ตะกางมันเจ้า กลางน้ำปุ่นอ่ะ โอ้ยปลากระจกเจ้าหนึ่งตัว มันมันมันเต็มเอาเตี่ย หันหัน ฟ้องปลาตะเพียนเจ้านี่ ดูปลาปลาไปตั้งหน้าพอดีกัน ปลากระจกของเจ้า นี่นึงจะล้อมกำแล้วยิงจะไปหมายตั้งหน้าพอดีกว่าเจ้านี่ ปลาข้าว ปลาซิวได้ก่อน ปลารุ่นปลาข้าว เป็นว่าเป็นปิดฝ่ายตรงนี้สนิทเลยเนาะ น้ำไม่ได้เล็ดหลอดเลยเจ้าโอ้ยปลาก็ออกตั้ง พุ่นนั้นนักขนาดตั้งกลางพุ่นน่ะ ปลาใหญ่มันไหลกินปลาน้อยพุ่นน่ะตั้งกลางพุ่นน่ะเจ้า อย่างสักอย่างหนึ่งใหญ่เจ้า เจ้าอีกหนึ่งใหญ่มาตั้งช่องแคบหน้านี้เนาะ หน้ามันใสขนาดเลยเจ้าดู งัวป่าจะหันเขาก็ ร้อน ป่าออกตัวนี้ขนาดตัวนี้ดู ดู อะไรกินปลาเจ้ากลางปุ่นน่ะ ปลาใหญ่เลยกินปลาน้อย เวิร์กกว่านี้วันนี้ อุตส่าห์มาแล้วเด้อน้ำมะ อย่าให้ผิดหวังเด้อ แดดก็ร้อนขนาดเจ้า โอ้ยนักก็นักอย่างก็มีสักอย่างตัวนี่ ปลาแก้วตัวหนึ่ง จะยืนก็บดีเจ้าดินจะสุดนี่ มาไหวเจ้านี่น้ำนัก ปลาก็บล่องบ่ขึ้นน้ำใสด้วยเจ้ามันหัน จำก็ฮะ นี่มีที่ยืนเจ้านี่ ถ้าบ่เวิร์กเจ้านี่ ขอสักตัวก็ไม่ได้กะ นี่อย่างสักอย่างเจ้านี่ ใส่จะบอกว่าเจ้าหน้ามันใสแล้วก็เยอะเนาะ มาเหมือนก้อนแล้วเจ้านี่น้ำมะ หนึ่งจะเป็นลมเจ้านี่น้ำนักยกนักขนาดเลย แดดก็ร้อนเจ้า ปิกบ้านเนาะก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้ดูเจ้าว่าแม่น้ำมะ สถานการณ์เป็นได้พ่องเนาะ ตามที่เห็นเนี่ยค่ะ ป่าก็มีอยู่แต่มันบ่ลองเจ้านี่ ยังไหลตอดปลาน้อยกลางนั่นอยู่เนาะแต่มันเข้าจำเจ้า ขนาดปลากระจกมันเมินยังเข้าเตือ ไม่ work เลย มันหุบเหยื่ออยู่ตรงกลางน้ำมันจะดู ลูกปลาใหญ่มันอยู่กลางกันหมดเจ้า นี่นี่เห็นแต่เนี่ย จำดิ้นเหมือนจะมีอะไรอย่าง เหมือนจะมี something แต่ก็ไม่มี นี่เราจะให้ดูบรรยากาศป่ามันเลย กินปลาน้อยเจ้าตั้งกลางพุ่นอ่ะ ถ้าไม่ได้ป่าก็ไม่ดีว่ากันเนอะ เอฟ ซี อย่างนึงมาพยายามมาเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วเนาะที่หมายแม่น้ำมะนี่เจ้า อย่างน้อยๆก็ถือว่ามา ปลามาแอวเนาะปลามาแอวดูน้ำมะเนาะ เจ้าตอนนี้น้ำค่อนข้างจะใสเจ้า น้ำใสขนาดเลยหมายตีหนึ่งเคยไม่ยกกูเตือ ที่ได้ป่าเนาะเจ้าเนาะ ตอนนี้มัน work แล้วเจ้าน้ำนักแล้วก็น้ำใส ป่าออกจนหน้ามันใส คนใส่เบ็ดกันนักเจ้านี่แต่อีกหนึ่งเห็นเหยื่อตายคำเบ็ดหมดเลย มันมีป่ากินเลยนี่เจ้า เนาะเบ็ดจะเป็นปักไว้กัน ตลอดแนวเนี่ยเจ้าป่าก็ออกตรงเนี้ยแต่มันกินเบ็ดเจ้านี่ ป่าก็ออกตรงนี้นี่นี่แต่เจ้า ต้นมาเข้าอ่ะ ดู จำหมานยิงหนึ่ง นี่มันเข้าสักตัว แถมมาพุดโฮมเล็กเล่น อยู่กับตั้งกลางเจ้าดู ออกหน้ามันไส้แต่มันมาเข้าเข้าใกล้ตรงนี้เลยเนาะ สักตัวก็ยังดีนะ มาใกล้ตรงนี้เลยเจ้าดู ปลากระจกหนึ่งตัว ดูมันมาเป็นแถวเป็นแนวดู น่ะ ดู ลูกคอกตายใกล้อ่ะ เนาะ นี่เป็นลูกคอกปลาลิมด้วยนี่ ดู ดู มันคืออะไรอ่ะ นี่อะไรเนี่ยลูกคอกแน่นอนเลยเจ้า เห็นแล้วเนาะลูกคอกปลาลิมเจ้านี่ ตัวก็ตึ้งเข้าหันก็นี่ คลิปนี้ได้ป่าบ่ได้ป่าจะได้หนึ่งนึงถึงจะอัพ โหลดให้ลงให้ดูเนาะเพราะว่า อีกนึง ว่าจะมาเก็บบรรยากาศติดแม่น้ำมาให้ดูเจ้า ว่าช่วงนี้สถานการณ์เป็นไดพ่องนี่เนาะ ว่า work หรือบ่ work เอฟ ซี บางท่านมันก็ถามหาเนาะว่าน้ำมาเป็นจะได้พ่อง อีกนึงได้กลับบ้านก็เลยรีบมาเก็บบรรยากาศให้ดูเจ้า หลังจากใจซิดใจเสียงเรียบร้อยแล้วก็มายกจำให้ดูเลยเจ้านี่ รีบฟังมาเลย แต่ก็ได้แต่ปลาหินเจ้านี่ ป่าออกอยู่เจ้าแต่มันบักเข้าอ่ะ หน้ามันใส มาได้แต่เจ้านี่ อีนึงจะเก็บบรรยากาศให้ดูสักกำเนาะถือว่าเป็นคลิปสั้นๆเจ้าเป็นคลิปมาเก็บบรรยากาศแม่น้ำมะให้ดูแล้วกันนะเจ้าเนาะ โอ้ย มาได้เจ้าแดดก็ฮ้อนขนาดเลย ร้อนมากๆไม่ไหวเลยยิงจะเป็นปีนี่ เจ้าอีกหนึ่งจะยกส่งท้ายอีกหนึ่งที อย่างสักอย่างก็นี่ดู โอเคค่ะขอบคุณทุกการรับชมเจ้าเดี๋ยวติดตามอย่างนึงในคลิปหน้าเนาะ เก็บกล้องเก็บอุปกรณ์กันเจ้า ขอบคุณที่รับชมเจ้า